สวัสดีจ้า หลังจากเลิกงาน บ่ายสาม มาเก็บดอกฟันสิงโตไปทำชาจ้า เห็นมันเหลืองอลามเต็มทุ่งสวยงามมากๆเลยจ้า มามาพี่น้องมาเก็บไปทำชาซอยกันจ้า ถอนเอารากมันพี่น้อง เอาทั้งรากทั้งดอกทั้งใบ ไปไว้ทำชาดื่มตอนเช้าจ้า ได้เต็มกระต่าแล้วจ้า ถึงเวลากลับบ้านแล้วจ้า ไปไปพ่อใหญ่เฒ่ารอโดนแล้วจ้า เดี๋ยวพ่อใหญ่เฒ่าสิด่า ขอบพระคุณมากๆค่ะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชม มาให้กำลังใจ นงนภัสฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ฮัลโหล
เป็นกำลังใจให้นงนภัสค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สติก กลับบ้านแล้วพี่น้อง